ก ทางนี้ลูก
นี่ครับ
สวัสดีลูกโอ้โห โตขึ้นตั้งเยอะเนี่ยลูก
แม่มาเที่ยวครับ
เปล่าแล้วจ้ะแม่พาคุณโสเข้ามาหาหมอคุณหญิงอ้นน่ะเธอแนะนำมาแต่เดี๋ยวแม่ก็ต้องรีบกลับแล้วล่ะ
ครับ
แม่คิดถึงอามอ่ะแม่ก็เลยขอคุณโสเข้ามาเยี่ยม อีกไม่นานอามก็จะจบแล้วนะ แม่จะได้มีลูกชายเป็นนักเรียนนอกสักที <laughs> นี่อามแม่มีข่าวดีจะเล่าให้ฟังนะลูก ตอนนี้คุณโศกอ่ะ เขาทำพินัยกรรมใหม่ใส่ชื่อแม่เรียบร้อยแล้วด้วย แล้วก็เขาก็เปิดบัญชีมีชื่อแม่อยู่ในบัญชีนะแล้วตอนนี้แม่จะเบิกจ่ายอะไรก็ได้ตามสบายลูก เรื่องพินัยกรรมเนี่ยเป็นความลับนะรู้แค่เราสามคนนะลูกนะ แม่อยากจะเห็นหน้าพวกนั้นจริงๆเลยวันที่เปิดพินัยกรรม
คุยเรื่องอื่นบ้างได้ไหมครับ
ก็ได้จ้ะ แล้วเรื่องของอาร์มนะลูก กับลูกสาวบ้านเพนชีแบบไปถึงไหนละ เขารับว่าอาร์มเป็นแฟนหรือยังถ้ายังแม่ช่วยได้นะเพราะแม่สนิทคุณชัญญามากนะลูก
ไม่เป็นไรครับ ผมมีเรื่องรบกวนแม่นิดหน่อยครับ
อะไรลูก
เนี่ยครับผมอยากฝากไปให้น้องมุกครับ
จ้ะ แม่ขอดูหน่อยนะ
ครับ ผมเห็นว่ามันเหมาะกับน้องมุกเขาครับ ผมไม่รู้ว่าแม่จะมาครับผมยังไม่ได้ห่อให้เรียบร้อยเลยฮะ
ไม่เป็นไรหรอกลูกเดี๋ยวแม่จัดการให้อาจารย์
ครับขอบคุณครับ ไม่รบกวนนะครับ
ไม่หรอกลูกไม่เพราะแม่เจอคุณธัญญาบ่อยๆลูกเดี๋ยวแม่จัดการให้เอง
ขอบคุณครับ
จากเมื่อวันที่ได้พบเจอ ก็มีเธอภายในหัวใจ คือเธอที่ทำให้ฉันเข้าใจทุกอย่าง และในวัน ที่ฉันท้อใจ ยังมีเธอเคียงข้าง ร่วมเดินทางกับฉันไม่เคยห่างไกล และในการเดินทางของเรา ก็ได้เจอเรื่องราวมากมาย อาจทำให้มีรอยยิ้มหรือรอยน้ำตา
อย่าหวังเลยนะอามเพราะพ่อแม่มุกเขาไม่มีวันยอมรับอามหรอก
ไม่ว่าเราต้องเจออะไร
นี่เงียบไปซะเมาก็นอนไป จี
จะรู้ว่า
ว่าถ้าหากว่า
รักของเธอจะสำคัญเกิน
มุกเป็นฝ่ายที่เจอกับอุบัติเหตุบ้าง
และพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร
พี่รามจะเดินออกไปจากชีวิตมุก
จะจับมือกันไว้อย่างนี้
อย่างที่พี่บอกให้มุกทำกับพี่หรือเปล่าคะ
ต่อให้เจอเรื่องราวเลวร้ายยังมีสองเราจะคอยเข้าใจ
ทุกวัน ยังจะทำอะไรได้อีกครับ
กว่านี้
แค่จะยืนผมยังยืนไม่ได้
เราจะ
ถึงตัวจะพิการแต่ถ้าใจยังสู้
ให้
ไม่ว่าจะเรียนจะเล่นกีฬาหรือจะทำอะไรมันทำได้ทั้งนั้น
หัวใจ
แต่ถ้าใจพิการ
ไว้ด้วย
แม้ร่างกายจะแข็งแรงเป็นปกติดี มันก็ทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้นแหละ
มุกเสียใจมากพออยู่แล้ว ที่รู้ว่าพี่ต้องเจอกับอะไรเข้า
อยากให้เธอยังเป็น
มุกไม่อยากเสียใจมากไปกว่านี้อีกอะ
อยากให้เรามีกันและกัน อย่างที่มีฉันวันนั้นเหมือนที่แล้วมา